สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องKG Car Review วันนี้เรามีรถยนต์รุ่นใหม่ ที่น่าสนใจมากๆมารีวิว ให้ทุกคนได้ชมกันนั่นก็คือ Tata Nano รุ่นปี 2025 รถยนต์ไซส์มินิจากประเทศอินเดียที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างกระแสในโลกยานยนต์ด้วยตำแหน่งรถที่ถูกที่สุดในโลก แต่ครั้งนี้ Tata Nano กลับมาอีกครั้งด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่พัฒนาแบบก้าวกระโดด และฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคใหม่ เมื่อมองจากภายนอก Tata Nano 2025 ได้รับการปรับโฉมใหม่อย่างหมดจดรูปลักษณ์ไม่ใช่รถเล็กที่ดูเรียบๆแบบรุ่นก่อนอีกต่อไป แต่มาในสไตล์ที่ล้ำสมัยโฉบเฉี่ยวและดูพรีเมียมอย่างน่าประหลาดใจตัวถังแบบ 5 ประตูแฮชแบ็กยังคงคอนเซปต์ความกระทัดรัดไว้ แต่ดีไซน์เต็มไปด้วยเส้นสายที่ทันสมัย และดูมีความสปอร์ตมากขึ้นชุดไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมรับ กับกระจังหน้าแบบปิดที่เน้นความลู่ลมตามสไตล์รถพลังงานไฟฟ้าส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายรูปทรงตัว Y ที่โดดเด่นสะดุดตาเห็นแล้วรู้ทันทีว่านี่คือ Nano เวอร์ชั่นใหม่ สิ่งที่น่าสนใจคือสีตัวถังแบบ two-tone ที่ใช้สีทองตัดกับสีดำอย่างลงตัวทำให้ตัวรถดูหรูหราเกินราคาที่คาดคิดล้ออัลลอยขนาดประมาณ 15 นิ้ว ลายสปอร์ตตัดเงา ก็ช่วยเสริมความโดดเด่นให้กับด้านข้างของตัวรถอย่างมากขอบกันโคลนรอบซุ้มล้อสีดำด้าน ยังช่วยเพิ่มความดุดัน และลดความรู้สึกว่ารถคันนี้เล็กเกินไปโดยไม่จำเป็นโดยรวมแล้วภายนอกของ Tata Nano 2025 คือการกลับมาอย่างมีสไตล์ที่เกินคาดไม่ว่าจะจอดอยู่ที่ไหนก็ต้องมีคนหันมามองอย่างแน่นอน ในส่วนของสมรรถนะ Tata Nano 2025 ได้เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงจากรุ่นดั้งเดิม เพราะในรุ่นใหม่นี้คาดว่าจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มระบบ เพื่อตอบรับกับแนวโน้มของโลก และตลาดในปัจจุบันขุมพลังหลักคาดว่าจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังประมาณ 30-40 แรงม้า ซึ่งแม้อาจจะไม่สูงเท่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหญ่ๆ แต่เพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือเดินทางใกล้ๆ ด้วยน้ำหนักรถที่เบาการเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถทำได้ในเวลาประมาณ 5-6 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วใช้ได้สำหรับรถขนาดนี้ ความเร็วสูงสุดของ Tata Nano รุ่นใหม่น่าจะอยู่ที่ราวๆ 100 ถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 200 ถึง 250 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง โดยการชาร์จจาก 0 ถึง 80%ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงหากใช้เครื่องชาร์จเร็ว หรือประมาณ 6 ถึง 8 ชั่วโมงหากชาร์จผ่านปลั๊กบ้านธรรมดา ระบบช่วงล่างและพวงมาลัยก็ได้รับการพัฒนาใหม่ เพื่อให้ควบคุมได้มั่นคงและนุ่มนวลมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut หลังเป็น torsion beam ขับเคลื่อนล้อหน้ามาพร้อมดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลัง พร้อมระบบ ABS และ EE ซึ่งเป็นมาตรฐานในรถยุคปัจจุบันเสียงจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่เงียบยังช่วยเพิ่มความรู้สึกสบายเมื่อขับขี่ในเมือง ภายในห้องโดยสารของ Tata Nano 2025 ถือเป็นอีกจุดที่พัฒนาไปไกลมากเมื่อเทียบกับภาพจำเดิมๆที่เคยมีตัวห้องโดยสารออกแบบ ให้ดูทันสมัย และมีพื้นที่ใช้สอยที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่มรถไซส์เล็กเบาะนั่งหุ้มวัสดุผ้าคุณภาพดี หรืออาจจะมีรุ่นท็อปที่ใช้หนังสังเคราะห์การตกแต่งภายในใช้โทนสีดำและทองเข้ากันกับภายนอกพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆภายในรถอย่างครบถ้วน คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดประมาณ 7-8 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพง4ตำแหน่งให้เสียงคมชัด มีช่อง USB และที่ชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนเบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในกรณีที่ต้องใช้งานแบบครอบครัวหรือเดินทางไกล แอร์ภายในรถเป็นระบบดิจิทัลแบบอัตโนมัติ มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังอีกด้วยซึ่งถือว่าเหนือความคาดหมายสำหรับรถเล็กแบบนี้ นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองหลังเซ็นเซอร์ถอยหลัง และระบบควบคุมความเร็วคงที่ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการขับขี่มากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าทอเทอร์ไม่ได้มองแค่ความถูกเท่านั้น แต่ยังเน้นความครบครันและความคุ้มค่าในการใช้งานจริงอีกด้วย เมื่อพูดถึงราคาของ Nano 2025 แม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเปิดตัวในราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 300,000 ถึง 400,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และออปชันที่เลือก ซึ่งยังคงถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะ และฟีเจอร์ภายใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเทียบกับรถไฟฟ้าในตลาดปัจจุบันที่มีราคาค่อนข้างสูง Tata Nano จึงอาจกลายเป็นคำตอบของคนเมืองรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถคันเล็กวิ่งประหยัดดูดี และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม Tata Nano 2025 จึงไม่ใช่แค่การกลับมาของรถเล็กคันหนึ่งแต่เป็นการกลับมาอย่างภาคภูมิใจ ที่แสดงให้เห็นว่า Tata Motor มีความตั้งใจจริงในการพัฒนานวัตกรรม และการออกแบบ ให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ไม่ใช่แค่ในอินเดียแต่สำหรับทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ด้วยหากรถคันนี้นำเข้ามาจำหน่ายในไทยในอนาคต เชื่อว่าจะต้องเป็นที่สนใจอย่างมากในตลาดรถยนต์ขนาดเล็กหรือกลุ่ม First Car อย่างแน่นอน และนี่คือทั้งหมดของรีวิว Tata Nano 2025 หากคุณชื่นชอบรถคันนี้ หรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่อง KG Car Review ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ที่เรานำมาให้ชมทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ